คงเป็นที่แน่นอนแล้วว่าสี่หนุ่มสิลิกปูคงจะไม่กลับมาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอีกซึ่งโตสิลิกปูจะออกอัลบั้มเดี่ยวในขณะที่วงสิลิกปูจะหานักร้องคนใหม่และแค่การแถลงข่าววันนี้นะคะทั้งสี่หนุ่มก็ไม่ยอมเผชิญหน้าออกมาเปิดใจพร้อมกันขาดว่าวงสิลิกปูคงจะขัดแย้งกันอย่างหนักเนื่องจากผลประโยชน์ที่ตามมาจากชื่อเสียงและความโด่งดงัง และสิ่งที่สร้างความตกใจให้กับสื่อมวลชนคือการลุกออกจากท้องแถลงข่าวของสมาชิก3ใน4ยกเว้นนักร้องนำโตซิริปูโดยผู้เพียนสั้นๆว่าให้นักร้องนำเป็นผู้ลงมาแถลงกับสื่อมวลชนเองโตซิริปูเปิดใจว่าสมาชิก3ใน4เป็นคนโหวตให้มีการเปลี่ยนนักร้องนำรับไม่ได้กับแนวคิดของโตซิริปูนอกจากนั้นนักร้องนำเจ้าของเสียงร้องทรงสเสน่ห์ให้เหตุผลว่าช่วงหลังแนวคิดไม่ตรงกันดังนั้นตนจึงออกมาหาแนวทางการทำงานเพลงแบบใหม่ แหล่งขาววงในบนตึกแกรมมี่เปิดเผยว่าผู้บริหารทุกระดับได้เข้ามาไกล่เกลี่ยความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแต่ไม่เป็นผลจนทุณไพบู์ต้องเรียกพบแต่ก็ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น